แต่เราวันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังเพลงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอีกมาสามชุดนะครับระหว่าง ชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ได้อยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องฉลาดทันคนนิดนึง แล้วก็อย่าใจร้อนแล้วก็รอบคอบนิดนึงรู้ดวงดวงจะได้ดีเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงก็มีอะไรที่พอบางเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณใจเย็นหน่อยครับ แล้วก็ขยันนิดนึงเราก็พูดจาดีหน่อยแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่สามมานะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ที่อยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ไม่อารมณ์แรงครับ และอยากเครียดง่ายแล้วก็จิตใจเข้มแข็งนิดนึงนะครับแล้วดวงจะได้ปัง มากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามเป็นในที่สุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ไพ่ชุดที่สองในสุดนะครับว่าตามที่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยกันโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์กรหมอดูมิ สวัสดีครับ